MG Extender กระบะพันธุ์แกร่งจากค่าย MG ที่มาพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวแข็งแกร่ง และโดดเด่น ไม่แพ้คู่แข่ง ในตลาดรถกระบะบ้านเรา โดยเฉพาะกลุ่มที่มองหารถกระบะใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวัน และสำหรับงานบรรทุก MG Extender ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ด้วยขนาดที่ใหญ่รูปลักษณ์ทันสมัย และการตกแต่งภายในที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถ SUV มากกว่ารถกระบะทั่วไป รูปลักษณ์ภายนอกของ MG Extender ถูกออกแบบ ให้ดูบึกบึนไฟหน้าแบบเลดโปรเจคเตอร์พร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบ เลด Daytime Running Lights และกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่ง ด้วยโครเมียม ช่วยเสริมความดุดันมีให้เลือกทั้งรุ่นตัวถังแบบตอนเดียวตอนครึ่ง และ double cab รองรับการใช้งานหลากหลายความยาว และระยะฐานล้อของตัวรถ ให้พื้นที่บรรทุกที่มากขึ้นเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมือง และต่างจังหวัด ภายในห้องโดยสารของ MG Extender มีความโอโถงกว้างขวาง พร้อมวัสดุตกแต่งคุณภาพดีแผงคอนโซลหน้าดีไซน์ ล้ำสมัย มาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัส ขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมเบาะนั่งที่ออกแบบมาให้รองรับกับสรีระได้ดีแม้ ในรุ่นสูงสุด ยังมีเบาะไฟฟ้าปรับได้ หก ทิศทางอีกด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยพบในรถกระบะทั่วไป ขุมพลังของ MG Extender ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าแรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีด ตามแต่รุ่นย่อยการตอบสนองของเครื่องยนต์ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือแม้แต่การบรรทุกหนัก และลากจูงจุดเด่นอีกประการคือช่วงล่างที่ถูกเซตมาให้รองรับน้ำหนักได้ดีมั่นคงแม้ในความเร็วสูงหรือเส้นทางขรุขระ ด้านระบบความปลอดภัย MG Extender ให้มาครบครันในระดับเดียวกับรถนั่งทั่วไป เช่นระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และ บี เอ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด เอช ดี ซี กล้องมองหลังเซ็นเซอร์การระยะจอด และยังมีระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง ที พี เอ็ม เอส เพื่อเสริมความมั่นใจขณะขับขี่ อีกด้วยรุ่นท็อปยังมีระบบล็อกเฟืองท้ายอัตโนมัติ ซึ่งช่วยเพิ่มสมรรถนะเมื่อต้องลุยทางวิบาก หนึ่งในจุดเด่นของ MG Extender คือการให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าในกลุ่มเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารที่เงียบวัสดุที่ใช้ตกแต่งหรือระบบอำนวยความสะดวกที่ให้มาอย่างครบครันทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า MG ไม่ได้มองเพียงแค่เรื่องความทนทาน หรือความสามารถในการบรรทุกเท่านั้นแต่ยังใส่ใจในเรื่องของความสะดวกสบาย และไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ในยุคใหม่ สำหรับการใช้งานจริง MG Extender เหมาะกับผู้ที่มองหารถกระบะที่สามารถตอบโจทย์ได้หลายด้าน ทั้งเรื่องงานบรรทุกการเดินทางไกลหรือแม้แต่การใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะหากคุณต้องการรถกระบะที่มีความหรูหรามากกว่ารุ่นทั่วไป MG Extender ถือว่าเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าด้วยราคาที่ไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของ MG Extender อยู่ที่ประมาณ สิบสาม ถึง สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ในการใช้งานทั่วไป ขึ้นอยู่กับสภาพเส้นทาง และพฤติกรรมการขับขี่ ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานของรถกระบะขนาดกลางอีกหนึ่งข้อได้เปรียบของ MG คือการรับประกันคุณภาพรถนานถึง ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร พร้อมศูนย์บริการที่มีเครือข่ายทั่วประเทศ ในแง่ของเทคโนโลยี MG Extender ยังมีระบบ iSmart ในบางรุ่น ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถควบคุมการทำงานของรถผ่านสมาร์ทโฟน เช่นการสตาร์ทรถจากระยะไกลตรวจสอบสถานะรถค้นหาตำแหน่ง